ไม่คิดไม่ฝันนะครับ วันนี้จะได้มารีวิวรถในฝันของตัวเอง Hummer H3 ปี 07.10 คันนี้สีดำเงาฉ่ำเลยนะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้ ด้านหน้ามีหูลากสองข้างเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยดัดแปลงมาจากรถ Humvee ที่เขาไว้ใช้ในสนามรถของทหารอเมริกันนั่นเองนะทรงออกมาเท่ๆแบบนี้เลยล้อแม็กอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วขอบ 20 นิ้ว ยาง AT ไว้ลุยเลยกระจกมองข้างโครเมียม มือเปิดโครเมียมหมดเลยนะครับ ดูบึกบึนมากๆ rack หลังคาก็สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยนะครับ บันไดขึ้นลงซ้ายขวาระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อ ฝาท้ายก็จะมียางอะไหล่อยู่ด้านหลังครอบด้วย Hummer แบบนี้ H3 กล้องมองหลังบินให้เรียบร้อยแล้ว ท่อ Akrapovic ออกคู่พร้อมตัวหูลากจูง ส่วนที่ภายในคันนี้ตกแต่งมาแบบเรียบง่ายเน้นใช้งานเลขไมล์150,000 กิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวพวงมาลัยเป็นแบบแอร์แบ็กมีโลโก้ H3 ให้ตรงรุ่นคอนโซลไม่มีริ้วรอยช่องแอร์สมบูรณ์พร้อมใช้งาน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้พร้อมกับจอแสดงบอกทิศทาง จออัปเกรดเรียบร้อยเป็น Android สามารถเล่น YouTube Netflix ได้มีกล้อง 360 องศา เกียร์ออโต้แบบ 4 wheel เบาะคู่หน้าสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นแบบปรับไฟฟ้าหลังคาซันรูฟเบาะแถว 2 ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานกว้างขวาง OR ส่วนเครื่องยนต์คันนี้ 5 สูบ 3,700 ซีซี แรงทนหายห่วงคันนี้รถเพิ่งเข้านะ เดี๋ยวสปาให้ใหม่กิ๊กเลยเอาราคาสุดพิเศษไปก่อน 1,490,000